บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาของพ่อผู้ใหญ่เป็น งวดวันที่เอ้ยวันพุธที่สิบแปดมิถุนายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ เลขบนมันออกนี่เนาะพี่น้อง เลขบนมันออกกัน เจ็ด สามสี่เลขล่างก็คือเจ็ดเจ็ด ของพ่อผู้ใหญ่เพิ่นบ่เข้าหรอกพี่น้อง ของพ่อผู้ใหญ่บ้าน บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อรถ นี่แหละพี่น้อง เพิ่นให้ศูนย์กับหนึ่งกับบ่เข้าบ่มีมา ส่วนเลขวิ่นก็มีเจ็ดมีสี่อยู่แต่มันขาดสามเนาะพี่น้องเด้อ ขาดสามเลขวิ่นบ่มีบ่เข้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลาย อ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องว่าจะได้ตัวใด มันเสียงดังกันก็คือว่ามันเสียงฮ้อได้อพี่น้องเสียงพัดลม สีแดงก็บ่ได้เอามาซ้ำ วันพุธ สิบแปด เอา เขียนผิด หกแปด พ่อผู้ใหญ่บ้าน วิ่ง บนล่าง สาม สามกับสี่ สามกับสี่คนพบ บ่มีตัวเน้นเลยนะพี่น้องเด้อ สีแดงบ่ได้เอามา เลขวิน เอ้ายังมีมาอีกเขียนผิดตลอดขอโทษขออภัยพี่น้อง เลขวิน บ่ผิดกับบ่แม่นเพชรพารวยล่ะพี่น้องเอ้ย ศูนย์ สอง แปด เจ็ด หนึ่ง บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็วินเอาอยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่นี่ นี่คือเลขวิน เลขวินของเพิ่น สามสอง สามศูนย์ สี่หนึ่งเอ้า สองเจ็ด สามเจ็ด สี่แปด มีตกกันได้อพี่น้องได้อมีตกกัน ตกกันนี่คือแปดหนึ่ง อันนี้ตกกันแปดหนึ่ง มีเลขสาเลขสามตัวอยู่ สองคู่ สาเอ้ยศูนย์ สามเจ็ด สองหนึ่งสี่ สองสี่หนึ่งว่าผิดพี่น้อง สองสี่หนึ่ง ส่วนเลขสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเบิ่งตัวเน้นเพิ่นบัดนี้ เพิ่นเน้นให้สามศูนย์นะพี่น้องเด้อ เพิ่นเน้นให้สามศูนย์ แล้วก็สองเจ็ด พี่น้องไล่ตาว่าเนาะบ่มีสีแดง แล้วก็สี่หนึ่ง ตัวเพิ่นเน้นให้ เพิ่นเน้นให้สามคู่สามหาง ตัวเน้นตัวเด่นเพิ่น อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ ของลาวพัฒนาพ่อผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นให้วิ่ง สามกับสี่ ส่วนเลขวิ่งเพิ่นเป็นศูนย์เป็นสอง แปดเจ็ดหนึ่ง เพิ่นจับคู่สามสองสามศูนย์ สี่หนึ่งสองเจ็ดสามเจ็ดแล้วก็สี่แปด ตัวกันนี่แปดหนึ่ง ตัวกันนี่แปดหนึ่ง เลขสามตัวนี่มันศูนย์สามเจ็ดแล้วก็สองสี่หนึ่ง ถ้าบ่มักเพิ่นจับคู่เขาก็จับเอาวินเอาอยู่ในนี่เด้อพี่น้องเด้อ ตีกรอบไว้นี่ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ สามศูนย์สี่หนึ่งสองเจ็ดนี่ตัวตีกรอบไว้นี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นเพิ่น มันบ่มีสีแดงพี่น้อง สีแดงบ่มี พี่น้องก็สิบ่งงบ่ไล่ตาดอกเนาะ เบิ่งลายมือพ่อผู้ใหญ่เพิ่นนี่ อืม อ่ะขอบคุญขอบคุณพ่อผู้ใหญ่หลายครับผมขอให้พี่น้องเอามันมันแห้งๆปังๆกันขอให้เขาขอให้แก้มือได้ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม